เพาะปลากัดหม้อในตู้เย็นเก่า สวัสดีครับ ก้อง-สตูล ตู้เย็นเก่านะครับเพื่อนๆ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายของเก่าทั่วไป เขาจะแกะข้างนอกออกนะครับ เหลือเฉพาะโฟมกับพลาสติกข้างใน ลูกนึงก็ประมาณ 30 บาทนะครับ ลงทุนไม่เยอะครับ ใช้ตู้เย็นแต่ผลลัพธ์ออกมาโคตรดีเลยครับ เนื้อหนังปลาจะออกมาดี ข้างในนะครับ ถ้ามีอะไรเกะกะเพื่อนๆแงะงัดออกให้หมดเลยนะครับ ถ้ามีรูก็เอาดินน้ำมันอุดนะครับ แต่ถ้ารูมันเยอะเพื่อนๆสามารถใช้ ผ้ายางมาคลุมได้เลยนะครับ เจาะท่อน้ำล้นไว้ด้วยนะครับ เพราะตู้เย็นเนี่ยเราสามารถวางใต้ต้นไม้ ใต้ชายคาบ้าน เวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะล้นออกทางนี้นะครับ ถือเป็นการเปลี่ยนน้ำไปในตัวนะครับ น้ำจะดีมาก สวยมาก เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ ตู้เย็น ในบ่อป่าจาก เห็นไหมครับ ท่อน้ำล้น ที่พื้นนะครับ เน้นเลยนะครับเพื่อนๆ พยายามหาดินเหนียวมาปูนะครับ แล้วเอาไม้น้ำลง ปลาเขาเนี่ยจะนึกว่าอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ปลาจะแข็งแรงสดชื่น กินอาหารดีนะครับ ไม่เครียดครับปลา เหมือนเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขานะครับ เพื่อนๆดูน้ำครับ ใสกริบ นี่ตั้งไว้กลางแดดกลางฝนนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ท่อน้ำล้น ฝนตกน้ำก็จะล้นออกทางนี้ครับ เป็นการเปลี่ยนน้ำไปในตัว โดยไม่ไปกวนปลาเลยนะครับเพื่อนๆ ปลาจะสดชื่นแข็งแรงครับ เหมือนเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาอะฮะ เวลาเราเพาะนะครับ ก็หาอะไรมาปิดนะครับ ใส่น้ำประมาณคืบหนึ่งนะครับ จัดให้เป็นธรรมชาติที่สุด ปูดินเหนียวที่พื้นแล้วก็หาไม้น้ำมาใส่ น้ำประมาณสักฝ่ามือก็ได้ครับ สักประมาณฝ่ามือ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ทุกบ่อปูด้วยดินเหนียวนะครับ นี่ตั้งไว้กลางแดดกลางฝนเลยนะครับ ใต้ต้นไม้ป่าจาก น้ำจะออกมาดีมาก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆครั้งต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือเพื่อนท่านใดมีอะไรแนะนำ อยากจะรู้เรื่องอะไร เม้นมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ